มีเตี้ยกว่านี้นิดนึงไหม
คือมัน
ได้แล้ว
อ่ะหนูย่อ
เดี๋ยวพี่
เธอจะเมื่อยเด้อ
ไม่เป็นไรเรายืนสวยๆโมเดลเราเป็นโมเดล
เออเธอเป็นโมเดลเธอสูงอยู่แล้ว
180 อ่ะ
เป็นพี่ใหม่โอเค
ถามเรื่องก้อยเลยเป็นแฟนกับไม้ไหม
ได้ ฮะ
เออ
ไม่ได้เป็นโถ
เออ
ไม่ได้คุยคือหมายถึงว่าคือ ไม่ใช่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 
แป๊บนึง
ถ้าเท่าที่รู้ก็คือไม่ได้คุยแบบนั้นหมายถึงว่าก็คุยเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้คุยกันอย่างนั้นนะคะ
เออ เออหรือมีอะไรที่เราไม่รู้หรือเปล่า
เออ หรือไม่ได้เล่า
ก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิดว่าก้อยน่าจะเล่าหมดนะปกติไม่ค่อยเป็นคนปิดเพื่อน
เออ เออ
เออแต่ในคอนเสิร์ตเขาดูเขินมากเลยนะไม่รู้ว่าเขินไหมหรือเขินซิกแพคไหม
โถใครนั่งอยู่ในคอนเสิร์ตเขินกันหมดค่ะเขินทั้งฮอล
เออ เออ
เออ
เขาถอดเสื้อขนาดนั้นเราก็ต้องเขินอยู่แล้ว
เออแต่พอเขาพูดถึงชื่อก้อยมาหรือเปล่าอย่างเงี้ยหลายคนรู้สึกว่าเสียงหวานมาก
เออ
ก้อยมาไหมคะอย่างเงี้
เอ
เอ
ย
อ
อ
เออก็น่ารักเขาก็เสียงหวานอยู่แล้วพี่ไหมเขาก็เอ็นดูก้อยไงเขาก็จะแบบเอ้ยมา
เออ
เออ
ไหมแบบเป็นการ recheck
แต่เราไปกันสามคนนะเขาไม่เรียกดีมเลยเหรอ
เออถ้าเราน่าจะน้อยใจใช่ไหม
แนตตี้อยู่ไหนเออ
เขาทักตอนแบบท้ายๆแล้วอะ
เออ
<laughs> เราก็ เหมือนเขาก็อาจจะแบบว่าเหมือนเขาชวนมาทางก้อยอีกทีด้วยเอ
อ่
อ่า
อเขาก็แบบ
า
อ๋อก็คือชวนก้อยแล้วบอกว่าไปชวน
อุ๊ย อ่ะเป็นเขาเรียกว่าอย่างนี้ละกันเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
อ่
อ่า
เป็นตัวแทนหมู่บ้านละกัน
า เออซึ่งจริงๆเออ
แต่เธอทั้งสามคนรู้จักไหมนี่
รู้จัก
แล้วทำไมเขาไม่ชวนเธอโดยตรงอ่ะ
ก็ชวนแต่หมายถึงว่าถ้าสมมติเหมือนแบบเป็นคน
กำลังวน ดีมกำลังวน
จัดการเป็นคนจัดการ
อ่า
อ๋ออ๋อเป็นคนเอาบัตรมาให้เราสามคน
เราไปเอากันเองนี่แหละแต่ว่าหมายถึงว่าเขาเป็นคนติดต่ออะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วทำไมเขาถึงไม่เข้าทางเราก่อนที่จะไปหาก้อย
เออ
ดีมฝากชวนก้อยหน่อยนะ
เออแนตตี้ฝากชวนก้อยกับดีมด้วย
เออ
นั่นน่ะสิ
ว้า
น่าคิดเหมือนกันไม่เขาก็อาจจะแบบว่า
เห็นไหม
search IG แล้วก็รู้สึกว่าเออเหมือนขึ้นชื่อมันขึ้นมาก่อน
favorite เหรอ เออ
เออ
สุ่ม
เออสุ่มสุ่มอะไรวะ
อ่ะถามตรงคือเขาแบบเออเขาจิ้นอย่างเงี้ยเราจิ้นมาพอเขาพูดในคอนเสิร์ตแล้วก็แบบก้อยยิ้ม
จริงๆก็น่ารักดีน่ารักดีแต่ว่าถ้าเกิดคนจิ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่ามันก็คือเป็นเรื่องของเขาเขาก็ต้องให้เขาจัดการกันเองใช
อืม อืมเรา
อืมเรามีแซวเพื่อนเราไหม
่ แซวเหรอ ก็นิดหน่อยแบบไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆมันเป็นช่วงที่ก้อยน่าจะแบบ
เออ
เออ happy ที่จะอยู่คนเดียว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนเพิ่ง เลิกมาไม่นานใช่ไหมก็ปล่อยให้เขาได้ใช้เวลานิดนึง
อืม อืม
อ๋อแสดงว่าจะบอกตรงนี้ว่าเพื่อนเรายังโสดอยู่
เออ โสดอยู่ค่ะ100%
อ่า
เออแต่ถ้าไม้จีบมา
ถ้าหมายจีบก็ต้องแล้วแต่เขาว่าเขาจะยังไงใ
อืม
เออ
ช่
ด้วยความที่เราสองคนเป็นเพื่อนสนิทเรา
ครับโอเคไหม
เอ อ
โอเคอยู่แล้วหมายถึงถ้าเพื่อนมีความรักมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว
เอ
อืม
ใช่ก็เพื่อนจะมีความสุขเพราะว่าก้อยเขาเป็นคนแบบ
อ
drive ด้วยความรักอยู่แล้วหมายถึงว่าพอมีเวลามีความรักก้อยจะแบบ active มากก็จะมีความสุขมากในช่วงนั้น
อืม
อ่ะแล้วตอนนี้อะเงียบเฉาอะ
ตอนนี้ก็เหงาเหงาไงมันจะมีความเหงาเหงาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เออแต่ในคอนเสิร์ตพอเรียกชื่อก้อยก้อยยิ้มแบบ ยิ้มตาตาหยีเลย
ก็ใช่ก็เรียกเราก็ต้องยิ้มอยู่แล้วแล้วเป็นการแบบตอบรับอะไรเงี้ยมันเขินไง
เออ เออเออ
พอเรียกเรากล้องแพนมาเขาก็ทำตัวไม่ถูกเขาก็จะแบบ
เออ
แต่ดรีมก็ดูเชียร์นะตอนนั้นอะ
ตอนนั้นเหรอดิมโรเชียไม่ใช่ก็คือดิมแบบว่าเฮ้ยแบบเนี่ยก้อยอยู่นั่งอยู่ตรงนี้ไง
เออ
เออ
เป็นการบอกว่าเอ้ยก้อยมันใส่หมวกก็เลยบอกว่าก้อยอยู่ตรงนี
อ๋
อ่
้เออ
อ
า
เรา
เออ
เป็นงาน
ทักทายสวัสดีพี่ๆเขาบนเวที
อ๋
อ่
เฉย
อ
าเป็นงาน
นี่ถ้าพี่คิดเองว่าเขาเป็นแฟนกันพี่เชื่อเลยนะเนี่ย
ๆจริงเหรอ
เออ
เขา ไม่ได้เป็นแฟนกันค่ะ
อ่ายังไม่ใช่ยัง
<laughs> อะไรของมึง
ยังไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เออเออ
เออแต่ถ้าเขาจะจีบกันเราก็สนับสนุนเพื่อน
ไม่ใช่จริงๆไม่โกหก เราสนับสนุนอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนแบบอยากมีความรักก็เราสนับสนุนอยู่แล้วค่ะ
อืม
อ่ะแล้วความรักคู่เราล่ะเขามีบ้านแล้วเรายังไงบ้าง
ฮะ
เออ
เออ
เราอยากมีบ้านไหมอะเหรอ
ไม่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 เขามีบ้านแล้วเราเออมันจะคืบหน้าไปยังไงบ้าง
เออเขิน
มันจะคืบหน้าไปยังไงบ้างก็เรื่อยๆดีกว่ามันเป็น
เออ
คิดว่า happy นะคะตอนนี้เออก็รู้สึกว่า
อืม
เป็นกราฟขึ้นละกันพัฒนาไปเรื่อยๆ
เออ
ค่ะ
หลายคนเขาก็รอเนอะว่าแบบเออ
เขิน <laughs> คุณพี่เขิน
มันจะ
รอว่าอะไรคะพี่โซ
ถึงจุดนั้นเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่ถามว่าแต่งงานใช่ไหม เออ
ไปถามเขา
เออ
เออถามเขาดีกว่า
ต้องให้เขาพูดเนาะเขาเป็นฝ่ายชาย
ใช่เขาเป็นฝ่ายให้เขาพูดดีกว่า
อืม
อ่ะถ้ามันในมุมมองเราเห็นนัตตี้กำลังจะแต่งงานแล้วเราด้วยความที่สุดคู่เราก็ดูคลุกรุ่นดูแบบว่า
เออ
มันลงตัวทุกอย่าง
อุ้ย สัตว์ คือถ้าถามดีมอะ แล้วดีมไม่มีฟิลเตอร์อีกคือเราเป็นคนที่แบบว่า คือดีมเป็นคนแบบอยากมีลูกอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
เออ
เออ
ดีมอยากแต่งงานอยู่แล้วไง
เออ
เอ
เออ
อ
เออเราไม่มีปัญหาอะไร
ก็แสดงว่าจริงจริงๆคือเราพร้อมแต่ว่าแค่รออีกคน
คืออย่าเรียกว่ารอเลยรู้สึกว่าเหมือน เราก็คง รอให้ถึงเวลาที่มันใช่จริงๆมันเหมาะจริงๆด้วยกันดีกว่าไม่ใช่แค่เรารอคนเดียวแต่ว่าเราก็คือ
อืม อืม อืม
รอไปด้วยกันอะ
อ่า
รอไปด้วยกัน
ถ้าไม่งั้นพี่ถามดีมเลยการมีลูกตอนยังสาวเราโอเคแค่ไหน หรือว่า
happy มากอยากมีลูกตอนยังแบบเด็กอยู่ยังสาวอยู่อะไรเงี้ยเออ
อืม
อะไรที่มันรู้สึกว่ามัน
อันนี้เป็นสิ่งที่แบบเหมือนเป็นแบบสิ่งที่อยากมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้จำเป็นว่าต้องมีเท่านั้นนะต้องเด็กเท่านั้นต้องมีอะไรเงี้ยไม่จำเป็นแต่ว่าแค่เป็นสิ่งที่เราแบบอยากแต่ว่าถ้ามันไม่เกิดขึ้นมันก็คือไม่เกิดขึ้น
อืม เออ
อะไรที่มันเป็น moment นี้ที่รู้สึกว่าอยากมีน้อง
อืม
ดิมชอบเด็กมากๆแล้วดิมรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ทำให้ดิมมีความสุขละกันเออเป็น goal ในชีวิตอย่างหนึ่งที่แบบมีครอบครัวมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วความคิดนี้มันได้ส่งไปถึงคุณมีนยัง
รับทราบรับทราบ
เออแจ้งให้แล้ว
แล้วเขาปฏิกิริยายังไง
ไม่เราไม่ได้บอกเขาว่าเอ้ยเราอยากอะไรอย่างเงี้ยไม่คือหมายถึงว่าปกติถ้าเป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาน่าจะเป็นคน
เออ
lead มากกว่าเออเขาเป็นคน
เออ
lead มากกว่าเราก็จะแบบ ตามอะไรอย่างเงี้ยไปใช่เขาเป็นคนค่อนข้าง
เออ เขา
plan ค่ะหมายถึงว่าชีวิตเขาค่อนข้าง
อืม
plan
แล้วเขาอยากมีไหม
อืม เออ
เขาอยากมีเขาอยากมี
อ่าเขาก็ไม่ได้เรียกว่ามีข้อโต้แย้งใดๆในการมีลูกตอนเด็ก
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มี
ก็คือตั้งเป้าว่าตั้งธงแล้วว่าถ้าแต่งปุ๊บก็คือ
คิดว่านะคิดว่าเอออยากมีเร็ว
สรุปคุกเข่าขอไปปีเขาดาว
เออ
ๆถ้าแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเราข้ามไปเรื่องมีลูกได้ไงเรายังไม่ถึงไหนเลย
ก็เดี๋ยวแต่งงานก่อนเดี๋ยวขอแต่งงานก่อนไง
เออเราไม่ข้ามไปขนาดนั้นใช่ทีละ step
มันต้องใจเย็นทีละ step เนาะ เออแต่ตอนนี้
แต่เราอยากมีลูกมากกว่าแต่งงาน
happy สุดๆ
happy สุด
แต่เราอยากมีลูกมากกว่าแต่งงานแล้วนะ
เออ เออแต่เราอยาก
ใช่
ๆไม่สิเราต้องอยากแต่งงานมากกว่าอยู่แล้วต้องทีละ
เออ
step ก่อนเออเราก็อยากมีแบบงานแต่งงานที่แบบเอ้ยนะนึกออกปะ
เออ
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 ที่ผู้หญิงทุกคนแบบอยากมี
แสดงนัตตี้ปีหน้าถัดไปปีดีถัดไปก็ก้อย
เออ เอ้ยเอ้ย
เห็นไหม โอเค
โอเค
เดี๋ยวกดดันเขาไม่เอา
ขอบคุณ
เออ
เออ
ค่ะ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณค่ะ
insert จ้า insert อยู่บนนั้นอยู่บนนั้นอยู่บนนั้นเออ
พูดเองเองพูดเองเอง
มันแปลกว่าหนูอยู่มันเนี่ยอะ
ไม่แปลกเธอสวยสุด
ไม่แปลกสวยเลย
ฉีดยา
ดีมือถือข้างล่างลูก
ๆ Dream อุ้ยสวยมากเหมือนดาราเลย
อดีมกล้องอดีมกล้องนี้ค่ะ
แก
อีกนิดเขาก็เป็นดาราไหม
เขาเป็นดารา วายสวยเกิน
พี่โซ
ประจักษ์สุดๆวาย
ดีมกล้องนี้นะคะดีม
เออ
เอานิ้วมานิ้วมา
เอาฝั่งนี้นะคะ
แล้วเสริมสร้างความมั่นใจไง
ครับ
1 2 3 1 2 3โอเคกล้องนี้ต่อนะคะ1 2 3 ขอบคุณค่ะกล้องนี้นะคะ1
สามเรื่องไปไหน
2
เคสน่ารักมากขอบคุณค่ะ พี่แหละ ผมได้ค่ะ
เอานิ้ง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 มาเลยเอานิ้ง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 มาเลย
ขอบคุณมากค่ะพี่พี่
ขอบคุณค่ะ